สวัสดีค่ะ
วันนี้เราก็จะมาทำ ห้า อันดับสกุชชี่ที่ชอบบีบนะคะ
ที่ห้านะคะ
ลอยหน้านะคะ สีเขียวนะคะ มีแท็กด้วย จะให้ดูใกล้ๆค่ะ จะเป็นสีเขียวนะ แล้วก็มีเป็นนี่มีเป็นเอ่ออะไรนะ เขาเรียกว่าตำหนิตรงพวกตรงนี้นะคะ แท็กที่สี่นะคะก็จะเป็นคาบิบาราซานค่ะ แท็กมันหายนะคะ อันนี้ก็จะเป็น bra chain สีทองนะคะ เป็นอะไรนะอาซานนะคะ มีตาสีน้ำตาล แล้วก็ข้างหลังเนี่ยลายมันจะสวยมาก เขาจะทำเนียบมาก นี่นะ เป็นอะไรนะคะ เห็นไหมกล้องไม่โฟกัสเลยนะคะ นี่เออคงจะเห็นแล้ว ต่อไปอันดับที่สามค่ะ จะบอกก่อนว่าอันนี้ตำหนิโหดมาก จะเป็นมินิพีชรุ่นเก่าของไอบลูมนะคะ คือตำหนิโหดมาก slow กลิ่นหอม เดินไปเดินมาทำไมคะ นี่กลิ่นหอมมากเลยนะคะ slow ด้วย อันนี้เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าแท็กเหมือนกันนะคะ มันจะเขียนว่า โอ้โห เป็นหน้าเลย
นี่นะคะ
ตรงนี้จะเขียนว่า I Bloom ค่ะ Peach Mini I love Peach Mini นะคะ
นี่นะคะ
ต่อไปอันดับที่สองค่ะ คาไกอิรินั่นเองนะคะ อันนี้ก็ slow มากๆเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทางแพ็กเกจของเขานะคะ ขอไม่ออกมาจากแพ็กเกจนะคะ เพราะว่าตอนนี้นี่เยอะมาก
ต่อมาอันดับที่หนึ่งค่ะ
Soft Red Base สีน้ำตาลอ่อนนะคะกลิ่นหอมอ่ะ อันนี้จะเป็นรุ่นเก่านะคะ ของ สองพันสิบหก อันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ตรงนี้ข้างบนนี้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย